สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่อนาตาลีปัญญาวัน อายุ ยี่สิบ ปี เรียนอยู่ชั้นปีที่ สอง คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
เ
โอ้โห
ครับ
อาเว้ย
สวยสดใสมาเลยลูก ชื่อนาตาลีเป็นลูกครึ่งไหมคะ
เอ่อ พอดีว่าแม่เป็นลูกครึ่งค่ะ แล้วพ่อเป็นคนไทย ก็หนูเป็นลูกเสี้ยวค่ะ
เหรอคะเซี่ยว
อ่
อ๋อ
อะไร
า
รู้สึก
บ้างเซี่ยวอะไรบ้าง
เอ่อ เสี้ยวเยอรมันค่ะ
อ
ผสมมาได้อย่างด
ื ม
คีรับ
นะเมื่อกี้บอกว่าเรียนนิติใช่ไหมคะทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้ลูก
ค่ะ ก็เหมือนหนูก็สนใจกฎหมายตั้งแต่มสองมสามแล้วค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลือกเรียนคณะนิติศาสตร์ค่ะ
อืมแล้ววันนี้จะมาโชว์ความสามารถเรื่องกฎหมาย
จะโชว์กฎหมาย
เหรอครับหรือว่าไง
ไม่ใช่ค่ะ วันนี้จะมาปั่นจักรยานโชว์ค่ะ เป็นจักรยานเสือภูเขาค่ะ
ปั่น
ไอ้
ใช่
จักรยานเสือภูเขา
ยา โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
มันอืม
คือเป็นกีฬาที่ชอบหรือว่า
คือหนูเป็นนักกีฬาจักรยานทีมชาติค่ะใช่
เหรอ ทีมชาติด้วย
ฮะ
ค่ะ
โอ้โห
<laughs>
ไม่บอกซะตั้งแต่แรกไอ้นี่ไอ้นี่ที่รอยขาดกางเกงทั้งหมดนี่คือล้ม
ไปไป
ใช่ใช่ล้มล้มจักรยานมา
ใช่ไหมฮะ จักรยานล้ม
หนูไปเริ่มเล่นได้ยังไงคะ
โอ้
ก็เริ่มเริ่มปั่นตามคุณพ่ออะค่ะ พอดีว่าที่บ้านเขาก็ปั่นจักรยาน ก็เลยหนูก็อยากปั่นด้วยก็เลยปั่นกับคุณพ่อค่ะคุณพ่อก็เป็นนักกีฬาอยู่แล้วค่ะ
อืม
เป็นเหมือนอดีตนักกีฬาโอลิมปิกอะค่ะ ก็เลย
ฮะ
ใช่ค่ะ พ่อเป็นนักวินเซิร์ฟค่ะ
โอ้โหเป็นตัวแทนไปแข่งโอลิมปิกเลยเหรอคะคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
คุณคุณพ่อคุณพ่อ
โอ้โห แล้วหนูไปเป็นทีมชาติได้ยังไงเล่าให้ฟังที
เอ่อมีเหมือนจะมีการคัดคัดเลือกประจำปีอะค่ะ ก็ติดทีมชาติตอนอายุ สิบหก ค่ะ สิบหก ย่าง สิบเจ็ด ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อืมแล้วตัวหนูล่ะหนูวางแผนอนาคตกับเส้นทางกีฬาไว้ยังไงบ้างคะ
หนูก็อยากจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ต้องใช้การฝึกฝนและเวลานานพอสมควรนะคะ
อืม
รางวัลไหนที่ผ่านมาที่ภูมิใจที่สุด
ก็เป็นแชมป์เอเชียค่ะ
โอ
โอ้โห
นี่
้
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
โอ้
เอเชียเลยเหรอ
วันนี้แน่นอนเราได้ดูเกี่ยวกับเรื่องจักรยานล่ะ
ค่ะ
ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ก็เป็นยางนอกจักรยานแล้วก็โซ่จักรยานค่ะ ที่หนูอยากได้ไม่ใช่ให้ตัวหนูเองค่ะ แต่จะให้ชมรมอะค่ะ ที่เคยปั้นหนูมาถึงจุดจุดนี้ให้ได้ค่ะ ที่หนูเคยฝึกซ้อมกับเขาอะค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยเอาเอาพร้อมไหมลูก
ครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับนาตาลี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านคณะกรรมการครับ เราจะท้าทายความสามารถของนาตาลีแบบครบสูตร
ค่ะ
จะเป็นอย่างไรนั้นขอให้น้องไปเปลี่ยนชุดก่อน นาตาลีครับเชิญครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมขอทีมงานนำอุปกรณ์ขึ้นมาก่อนทีมงานครับมาเลยครับ ท่านคณะกรรมการรู้จักอันนี้ไหมครับ
ไม่รู้
เครื่องอะไรอะครับ
อันนี้เป็นเทรนเนอร์สำหรับไว้ฝึกซ้อมจักรยาน
วิ่ง
ปกติคนปั่นตัวนี้ครับต้องไปอยู่ข้างๆอยู่ในประตูครับแต่ถ้าล้มเนี่ยมันจะพิงได้ แต่ถ้ามืออาชีพเนี่ยเขาจะสามารถทรงตัวได้นาตาลีครับมาได้เลยครับ มาแล้วโอ้โหธรรมะทแมงมาก นี่หาจังหวะนะครับ เดี๋ยวต้องหาจังหวะ
อ๋อขึ้นจากข้างๆเหรอเรานึกว่าขึ้นจากข้าง
ยกตัวเองขึ้นไปครับ
เออเราก็นึกว่าขึ้นจากเครื่องใช่
หลัง
คือถ้าเป็นพวกเราต้องมีคนช่วยจับฮะแต่นี่ ขึ้นแล้วครับมา
คุณพระ
อ๋อ
ทีมงานครับอุปกรณ์ครับ เราท้าทีมชาติแบบนี้เลยครับ
อืม
ทำนี่คือ
ทอดไข่เจียวบนจักรยานครับ
เกินไปไหม
โอเคค่ะ
คุณ คุณซุป
ครับผม
คุณว่างมากแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะ
ตรงนี้เป็นการทดสอบทักษะขั้นสูงครับเพราะว่าต้องทรงตัว แล้วทอดไข่เจียวทำสิ่งนี้ให้แล้วเสร็จภายในเวลาสามนาทีครับ
อืม
นาตาลีพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
พวกเราครับขอกำลังใจกับนาตาลีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องอยากรับไหว้นะครับน้องอยากน้องอยากไหว้
ไม่ไม่
ไม่เป็นไร
นะครับแต่ว่า
ไม่เป็นไร
ลูกไม่เป็นไร
ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้
ว่ายว่ายได้ค่ะว่ายได้
ไหว้ได้เหรอ
อ่าได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
น่ารักมาก
โอเคค่ะ
นาตาลีพร้อมลูก
พร้อมค่ะ
เตรียมตัว จับเวลาครับ เปิดแก๊สครับ
เปิดแก๊สได้แล้ว
ตอนนี้น้องเปิดแก๊สครับ แล้วก็
เทน้ำมัน
เทน้ำมันครับ นี่
โอ้โห
นี่ นี่
ตายมี
ให้น้ำมันทั่วกระทะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออตอกไข่
ตอกไข่ครับตอกไข่ ธรรมดาที่ไหนนี่
โอ้โห
แม่เจ้าประคุณทูลหัว
ธรรมดาที่ไหนครับ โอ้โหตอกไข่มือเดียว
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ ปรุงซอสครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้ยา
ไอ้ยา
เอาละครับ เทไข่แล้วครับ ทุกอย่างเป็นไปตามการวางแผนครับรอให้น้ำมันร้อนครับ
ชิลมากเลย
ปกติทอดไข่บ่อยไหมครับ
ทอดไข่บ่อยค่ะอยู่หอค่ะต้องกินไข่เจียวค่ะ
โอ้นี่ไง
<laughs>
ทักษะจากการอยู่หอครับต้องดูแลตัวเองครับ ตอนนี้กำลังจะพลิกครับเอาให้ให้ไข่ที่ยังไม่สุกลงมาเจอน้ำมันก่อน เวลาเหลือประมาณหนึ่งนาทีนะครับ อย่ากลัวว่าจะไม่สุกนะครับกรรมการชอบดิบๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบดิบๆเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษากรรมการก่อน
เคยนอกจากทอดไข่แล้วปั่นจักรยานซักผ้ามีไหม
ก็
รีดผ้า
ถ้าทีมงานตั้งโจทย์ก็ต้องทำให้ได้ค่ะ
<laughs> นี่ใจเขาสู้ใจเขาสู้จะพลิกแล้วครับโอ้ยพลิกสวยด้วย
กี่เหลืออีกกี่นาทีอะคะ
ได้ลูกได้พลิกก่อนมาครับมาพลิกครับอุ้ยสีสวยครับ
ยี่สิบ
<laughs>
สีสวยสีสวยเวลาเหลือสิบสามวินาทีครับสบายๆครับ มาแล้ว
เสร็จ
เดี๋ยวต้องไปให้กรรมการด้วยนะลูก
ได้ค่ะ
โอ้โห
โอเค ถือไปให้กรรมการอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ลูกไปเลย
โอ
เดี๋ยว้ไปเสิร์ฟกรรมการครับ ไปจอดหน้าโต๊ะได้ลูก
อ๋อขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณ
ปึ๊บมา
นี่ค่ะ
นะคะ
แล้
อ่า
ว
โอ้ยใจแล้วสีสวยด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ทำเวลา
ค่ะ
ะ
ครับ
เฮ้ย
กลิ่นหอม
หอมไหม
เฮ้ย โอเค
เฮ้ย
อืม
หอมเลยครับ
เป็นไงครับคนทำ
ให้ ทานเลยนะ
กังวลไหมกังวลไหม
อืม
เดี๋ยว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 คนทำอึ้งเพราะร้อนหรือเพราะอร่อย
อร่อยอ่ะ
กรรมการทั้งสามครับ
หอมอ่ะ
โอเค
ผ่านไหมครับ
ผ่านฮะ
ทานค่ะขอบคุณ
ผ่านอยู่แล้วครับ
ผ่านครับมา
ค่ะ
จานแรกผ่านครับ
เก่งมาก
ท่านคณะกรรมการครับโจทย์ระดับโลกจบไปแล้ว เข้าสู่โจทย์หลักเลยครับโจทย์นี้เราท้าน้องแข่งขันในสนามจริงครับ ทีมงานครับขอชมภาพครับ ที่นี่คือสนามยิงปืนใหญ่รถถังศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรีครับ นี่คือสนามฝึกซ้อมที่นาตาลีเคยมาฝึกซ้อมอยู่ที่นี่นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทีมงานได้กำหนดเขตแข่งขันใหม่นะครับซึ่งนาตาลีก็ไม่ได้บอกว่าคุ้นเคยสนามนี้นะครับเราสร้างสนามใหม่ขึ้นมาครับแล้วก็ท้าทายนาตาลีครับ
ค่ะ ไม่คุ้นเคยเลยค่ะ
นี่คือการเตรียมพร้อมนะครับอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยสำคัญมากครับถุงมือ หมวกกันน็อกนะครับเช็คสภาพล้อก่อนนะครับสภาพจักรยานเบรกต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ นี่คือพื้นฐานนะครับนักกีฬาต้องตรวจสอบก่อน
ใช่ค่ะต้องตรวจสอบก่อน
ท่านคณะกรรมการครับนี่คือสนามใหม่ครับที่เราออกแบบขึ้นมานะครับนาตาลีไม่เคยแข่งขันในสนามนี้นะครับ
ไม่เคยเลยค่ะ
ระยะทางขึ้นและลงนะครับแปดร้อยเมตรครับท่านคณะกรรมการดูนิดนึงนะครับ สนามเนี่ยครับมันไม่ใช่ทางราบความยากเวลาขึ้นเขาคือไงฮะนาตาลี
ค่ะ ก็คือเหมือนมันจะเป็นชันแล้วก็สั้นนะคะ
อืม
เราต้องใช้แรงขากดจะมีหินตลอดทางเลยค่ะ
ครับ ดังนั้นตรงนี้ครับนี่คือโจทย์ที่ยากและท้าทายนาตาลีเป็นอย่างมากรอบแรกรายการให้นาตาลีทดลองปั่นดูก่อนว่าหนึ่งรอบใช้เวลาเท่าไหร่ครับ รอบนี้เป็นการซักซ้อมเพื่อให้นาตาลีรู้จักกับเส้นทางที่ทีมงานกำหนดไว้ให้นะครับ ออกสตาร์ทไปแล้วครับ เส้นทางดูคดเคี้ยวตามแนวป่าครับนาตาลีต้องใช้ทักษะในการเลี้ยวซิกแซกไปตามทางนะครับพื้นก็เป็นดินและหินซึ่งมีความขรุขระตลอดเส้นทางครับ มีเนินหินด้วยครับ รวมถึงมีเนินลาดทั้งขึ้นและลงซึ่งนาตาลีต้องใช้กำลังอย่างมากในการปั่นครับถึงแม้จะเป็นการซ้อมแต่น้องก็จัดเต็มนะครับเพื่อให้คุ้นกับเส้นทางมากที่สุดครับ และรอบซ้อมนี้ระยะทาง แปดร้อย เมตร เวลาที่นาตาลีทำได้ก็คือ สามนาที สิบสามจุดสองเจ็ด วินาทีครับ และเข้าสู่ภารกิจที่เราจะท้าทายนาตาลีครับเราท้าให้นาตาลีทำสิ่งนี้ปั่นอีกครั้งหนึ่งให้ได้เวลาน้อยกว่า สาม นาทีครับ
โอ้โห
คืออย่างนี้นะฮะข้อที่สนุกก็คือว่ารอบแรกที่ปั่นนะครับทีมงานบอกแล้วว่าให้ปั่นเต็มที่
อ้าว
อ่า
ครับซึ่งน้องก็ปั่นเต็มที่
ทีมงานหลอกเนี่ยครับทีมงาน
ทีมงานไม่ได้หลอกครับทีมงานสร้างเงื่อนไขให้น้องภูมิใจในตัวเอง
โอ้โห
โอ้โหเร็วเลย
ครับ เขาปั่นเต็มที่ผมเห็นกล้ามขาเขาตึงมาก
พวกเราครับเป็นกำลังใจกับนาตาลีด้วยครับสู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ทีมงานครับมาเลยครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ
ครับ
รายการทำ checkpoint เปรียบเทียบครับ ห้า checkpoint ครับเราจะคอยบอกทุก checkpoint ว่าน้องใช้เวลาไปเท่าไหร่ เวลาเราตั้งแบบถอยหลังนะครับเป้าหมายคือต่ำกว่าสามนาทีนะครับ ตั้งใจมากครับนาตาลีไปแล้วครับ แต่ละ checkpoint นะครับน้องควรจะใช้เวลาประมาณสามสิบวินาทีครับ เพราะได้เปรียบคือว่านาตาลีรู้เส้นทางแล้ว
ใช่ค่ะ
ดูดิครับแต่เร็วมากไปก็ไม่ไม่ไหวนะครับเร็วมากไปมันมีความเสี่ยงนะครับ
ไม่ไม่ได้ค่ะ จะเสียจังหวะได้ค่ะ
จะถึง checkpoint แรกแล้วนะครับ ที่ checkpoint แรก
ใส่สุดฮะ ไม่กลัวหลุดเลยฮะ
Checkpoint แรกเวลาได้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าแปด วินาทีครับเอาแล้วครับเวลาดีครับเวลาดีครับ
ดีขึ้นขึ้น
ตรงตรงนี้ขึ้นเขานี่ใช่ไหมครับ
แต่ตรงนี้มีเสียจังหวะด้วยค่ะ ใช่ค่ะ มีเสียจังหวะนิดนึง
มันเป็นเพราะว่า
เพราะว่าเหมือนชนหินนะคะ
อ๋อ
ก็เลยต้องรีบเร่ง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มันทำให้เราเสียจังหวะสะดุดไปนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่นี่ขึ้นขึ้นเนินรู้เลยครับว่าเนินชันมากเพราะว่าความเร็วไปได้ไม่เยอะครับจะเข้าสู่ checkpoint สองนะครับ checkpoint ที่สองใช้เวลาไปสามสิบวินาทีครับผ่านสองจุดใช้เวลาไปไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยครับ เข้าสู่ checkpoint สามครับ โอ้โหนี่คือทางลงนะ นี่คือใส่สุดไหม
อันนี้สุดแล้วค่ะ ตอนนี้ต้องสุดแล้วค่ะ
เข้าสู่ checkpoint ที่สามครับใช้เวลาไปยี่สิบเก้าวินาทีครับ เจอเนินขึ้นด้วยครับต้องออกแรงสุดๆครับโอ้โหดูดิครับ
โอ้ยดูตรงนี้ อันนี้ขึ้นขึ้นเนินขึ้นเนิน
กินแรงมากครับ
ยังหนืดอ่ะ
โอ้โหหินโหดมาก
เวลาดีครับคือตอนนี้เวลาดีต้องต่ำกว่าสามนาทีนะครับ
หินเยอะมาก
checkpoint ต่อไปคือ checkpoint ที่สี่ครับ เวลาที่ใช้ไปคือสามสิบวินาทีครับ
โอ้โห
ผ่านไปสี่จุดยังถือว่ารักษาเวลาแต่ละจุดได้ดีเลยครับ จะเข้าสู่ checkpoint ห้าครับ checkpoint ห้าจะทำเวลาได้ดีขึ้นไหมครับ Checkpoint ที่ ห้า ครับ เวลาที่ทำได้คือ ยี่สิบเก้าวินาทีครับ
มาแล้วมาแล้ว
เอาล่ะครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วครับ มีเวลาประมาณ สามสิบห้า วินาทีครับ นาตาลีสู้ๆครับ
อุ้ยอันนี้เร็วมาก
กำลังจะเข้าสู่เส้นชัยแล้วครับ และเวลาที่ได้คือ สองนาที ห้าสิบสองจุดเก้าหนึ่ง วินาทีครับ เร็วกว่าเวลาที่เราตั้งไว้ เจ็ด วินาทีครับ ผ่านครับ
โอ้โห เร็วมาก
นาตาลีครับ
เหลือเหลือ
ปั่นไปด้วย ทำไข่เจียวไปด้วยกับอันนี้ครับ
ค่ะ
อะไรยากสำหรับเรา
หนูคิดว่ายากทั้งหมดเลยค่ะ
มันมันยากยังไงสำหรับโจทย์นี้
อันนี้อะค่ะคือระยะมันสั้นเนี่ยค่ะ แล้วเราต้องใส่แบบเต็มร้อยอะค่ะแล้วแบบเวลาเราเหนื่อยมากๆ
อืม อืม
เราจะคุมรถยากอะค่ะใช่
แล้วสนามนี้ทางชันถือว่าชันมากไหมครับ
ชันค่ะ ชันค่ะ และมีหินด้วยค่ะ ต้องใช้ทักษะเยอะค่ะ
แต่เราก็สามารถ
ใช่ ค่ะ
ผ่านโจทย์นี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับ ทุกคนครับ นาตาลีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เก่งมากครับ กลางเวทีเลยครับ ท่านคณะกรรมการครับ วันนี้เราได้รู้จักกับนาตาลี passion ของเธอคือกีฬาครับ แล้วก็สืบทอดความรักจากครอบครัวที่มีคุณพ่อเป็นทีมชาติครับ ทั้งสามท่านครับ รู้สึกยังไงกับนาตาลีครับ
ก็รู้สึกว่าแบบเป็นเด็กที่มี passion กับสิ่งที่ตัวเองทำ คือ passion น่ะมันทำให้ชีวิตเรามีทิศทาง มันไม่ผิดที่จะมี passion หลาย passion แต่เราต้องจ่ายราคาที่เราอยากจะทำ เราก็ต้องใช้เวลามากคนอื่น ขอเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเฝ้ารอดูนักกีฬาทีมชาติไทยที่ชื่อนาตาลีไปแข่งที่โอลิมปิกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับ นาตาลีเป็นเด็กสมุยครับ ตอนเล็กๆก็อยู่ที่สมุยฝึกซ้อมอยู่กับชมรมจักรยานที่เกาะสมุย วันนี้ที่มา Super Hundred นะครับ มาขอความฝันครับ เป็นอุปกรณ์พวกโซ่ยางนอกให้กับน้องๆในชมรมครับ ทั้งสามท่านครับ
ขอให้โชคดีเรารอชมน้องอยู่ที่โอลิมปิกครับ
ค่ะ
พวกเราให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นาตาลีครับ passion ของหนูคือกีฬา หนูรักในสิ่งนี้มุ่งมั่นทุ่มเทฝึกซ้อม
ค่ะ
ความฝันที่อยากมาขอจาก Super Hundred นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซ่หรือว่ายางนอกนะครับพี่ๆจากนม
ค่ะ
Dutch Mill Selected ทราบแล้ว และเขาเตรียมสิ่งนี้กับนาตาลีครับ หันไปมองฝั่งนั้นครับ เดินหน้า สามเก้าครับ เอามือปิดตาไว้ครับ พี่ๆทีมงานครับ ขอความฝันของนาตาลีด้วยครับ
นี่คืออะไรครับ ยางที่ปั่น
นาตาลีพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
หันมามองได้แล้วครับ นี
โอ้
่
ฮ่าฮ่า
มาดูใกล้ๆครับ
ขอบคุณนะ
อันนี้อันนี้เป็นยางอะไรครับ
อันนี้เป็นยางแข็งเลยค่ะอันนี้ใช้แข่งได้เลยค่ะ
เป็นยางแข่งเลยแข่งได้เลยนะครับแล้วก็มีมีโซ่ด้วยอุปกรณ์ตรงนี้ครับประมาณ สามหมื่นสี่พัน บาท
ค่ะ
พี่ๆจากนม Dutch Mill Selected สมทบเพิ่มเติมให้อีก หกพัน บาทเผื่อหนูซื้ออะไรเพิ่มเติมให้น้องๆนะครับตรงนี้เตรียมเพื่อมอบให้กับน้องๆชมรมจักรยานเกาะสมุยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมวันนี้นะครับมูลค่า สี่หมื่น บาทจากนม Dutch Mill Selected ครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากบอกความรู้สึกในใจวันนี้กับใครที่สุดครับในวันที่เราทำได้สำเร็จแล้ว
ค่ะก็อยากจะขอบคุณคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะเพราะว่าเหมือนหนูเริ่ม ปั่นจักรยานได้ก็เพราะว่าคุณพ่อค่ะแล้วก็คอยสั่งสอนเราตลอดค่ะพ่อจะไม่มาจู้จี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะคอยดูแลให้เราอยู่ในกรอบเสมอค่ะไม่ว่าเหมือนเวลาหนูไปแข่งที่ไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกหรือว่าในประเทศค่ะพ่อก็จะออกตั๋วเครื่องบินแล้วก็บินตามไปเชียร์หนูทุกที่เลยค่ะ หนูก็อยากบอกว่าหนูรักพ่อมากๆนะคะแล้วก็รักแม่มากๆด้วยค่ะ
อัจฉริยะเกินร้อยปั่นจักรยานสู่ภูเขาของเรานะครับน้องนาตาลีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แข็งแกร่งมาก
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ ห้าพัน บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super หนึ่งร้อย ครับ